สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อติดตามการรับชมข่าวสารในภูมิภาคเอเชียไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด พม่า ส่งทั้งเครื่องบิน ฮอทิ้งระเบิด ยิงปืนเล็ก ตอบโต้กะเหรี่ยง ชาวบ้านทยอยหนีอพยพหนีเข้าไทย แม่ฮ่องสอนปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ชายแดนเมียนมายังไม่สงบ ล่าสุดกองทัพพม่าส่งทั้งเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ ทิ้งระเบิด ยิงจากอากาศยานตอบโต้ทหารกะเหรี่ยงหลายรอบ ขณะที่ชาวบ้านเริ่มอพยพหนีภัยเข้ามาในไทยแล้ว 28 เมษายน ศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รายงานสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในฝั่งพม่า ว่าหลังจากกองกำลังกะเหรี่ยง KNU ร่วมกับ KNLA โจมตีฐานของทหารพม่าริมแม่น้ำสารวิน ตรงข้ามกับบ้านแม่สามแลบ ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เช้าตรู่ของวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมา และมีการปะทะตอบโต้กันหลายครั้ง เมื่อเวลา 9:15 น.วันนี้ได้มีเสียงระเบิดและเสียงปืนเล็กขึ้นบริเวณฐานของทหารเมียนมากองพันเคลื่อนที่เร็วที่ 340 วงเล็บฐานดากวินคาดว่าน่าจะเป็นการยิงเพื่อป้องกันฐาน ต่อเนื่องจากการปะทะในห้วงกลางคืนที่ผ่านมาเวลา 10:20 น.ทหารเมียนมาได้ใช้เครื่องบิน2ลำปฏิบัติการทางอากาศทิ้งระเบิดยิงจากอากาศยานบริเวณทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของฐานทหารพม่ากองพันเคลื่อนที่เร็วที่ 340 และเมื่อเวลา 12:20 น.ทหารเมียนมาได้ใช้เฮลิคอปเตอร์โจมตีจำนวน2ลำยิงจรวดจากอากาศสู่พื้นพร้อมกับยิงด้วยปืนจากอากาศยานจำนวน4เที่ยวบิน นายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนในฐานะประธานศูนย์สั่งการชายแดนเปิดเผยว่าสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในฝั่งเมียนมาทำให้ราษฎรชาวเมียนมาอพยพข้ามมายังประเทศไทยโดยทางเรือเพิ่มอีก 68 คนซึ่งทางทหารได้จัดให้อยู่ในพื้นที่แรกรับพื้นที่ปลอดภัยณบ้านท่าตาฝั่งตำบลแม่คงอำเภอแม่สะเรียงขณะที่วันนี้ 27 เมษายนมีชาวเมียนมาจากพื้นที่พักพิงบ้านอีทูโกตรงข้ามกับฐานศพแงะตำบลแม่คงอำเภอแม่สะเรียงอพยพเดินทางเข้ามายังฝั่งของไทยจำนวน 13 คนซึ่งทางทหารได้จัดให้อยู่ในพื้นที่แรกรับ ณ บ้านศพแงะ ตำบลแม่คง อำเภอแม่สะเรียง นอกจากนี้ยังมีชาวเมียนมา ชื่อนายแห่เปียะ อายุ 45 ปี ได้รับบาดเจ็บบริเวณมือ เดินทางด้วยทางเรือข้ามมายังฝั่งไทย ณ ท่าเรือจุดผ่อนปรนการค้า บ้านแม่สามแลบ หมู่ 1 ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย เพื่อขอรับการรักษาพยาบาล ขณะนี้เข้ารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลอำเภอแม่สะเรียง อาการปลอดภัยแล้ว ส่วนชาวบ้านแม่สามแลบได้อพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยที่บ้านห้วยกองกาด ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย ประมาณ 450 คน เมื่อ 27 เมษายนที่ผ่านมา ณ ขณะนี้มีชาวบ้านบางส่วนได้ไปพักอาศัยกับญาติแทน คงเหลือในพื้นที่พักรอประมาณ 270 คน ความคืบหน้าล่าสุด แม่ฮ่องสอนอพยพคนไทย 450 คน หลังทหารพม่าบินทิ้งระเบิดตรงข้ามกับอุทยานสารวิน แม่ฮ่องสอนอพยพคนไทย บ้านแม่สามแลบ 450 คน หลังทหารพม่าบินทิ้งระเบิดตรงข้ามกับอุทยานสารวิน โดยมีคนไทยถูกลูกหลงจากกระสุนปืนเจ็บขณะอยู่ในบ้าน 1 ราย 27 เมษายน 2564 เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงพร้อมด้วยอาสารักษาดินแดน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เข้าควบคุมสถานการณ์ที่บ้านแม่สามแลบ โดยมีการสั่งห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปในหมู่บ้านแม่สามแลบอย่างเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัย ขณะที่ราษฎรบ้านแม่สามแลบได้พากันอพยพไปอาศัยอยู่ที่บ้านห้วยกองกาดซึ่งห่างกันประมาณ 5 กิโลเมตร ขณะเดียวกันที่บ้านท่าตาฝั่ง ตำบลแม่คง อำเภอแม่สะเรียง เจ้าหน้าที่ทหารพรานสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ 3604 กรมทหารพรานที่ 36 ได้ซักซ้อมแผนอพยพให้กับราษฎรในหมู่บ้าน กรณีหากทางการพม่ามีการใช้อากาศยานเข้าโจมตีฐานที่มั่นทหารพม่า ซึ่งถูกทหารกะเหรี่ยงยึดได้เมื่อเช้านี้ ยึดได้เพิ่มเติมจากฐานตรงข้ามกับบ้านแม่สามแลบ สำหรับราษฎรแม่สามแลบ อำเภอสบเมยที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบคือนางหน่อเดมือ อายุ 42 ปี ชาวบ้านหมู่ 1 แม่สามแลบ ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าข้างซ้าย จากการถูกกระสุนปืนไม่ทราบชนิด ขณะอยู่ในบ้านพัก ล่าสุดได้รับการส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแม่สะเรียง เมื่อบ่ายวันนี้ แหล่งข่าวกองพลน้อยที่ 5 ของกะเหรี่ยง KNU เปิดเผยว่าจากการสู้รบที่ฐานซอเลธาตรงข้ามกับบ้านแม่สามแลบของไทยทหารกะเหรี่ยงสามารถยึดได้อาวุธยุทโธปกรณ์ของทหารพม่าได้เป็นจำนวนมากประกอบด้วยปืนกลหนักปืนกลเบาค60ปืนประจำกายและยุทธภัณฑ์ต่างๆส่วนของทหารกะเหรี่ยงได้สูญเสียนายทหารระดับผบ.ร้อย1นาย พลทหาร3นายและได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบ6นายขณะที่ฝ่ายพม่าสูญเสียกำลังพลประมาณ22นาย ที่เหลือได้หลบหนีเข้าป่าลึกคาดว่าจะติดตามตัวได้ในไม่ช้านี้ ในส่วนของการสูญเสียของฝ่ายกะเหรี่ยงนั้นมีพลซุ่มยิงสไนเปอร์ระดับอาจารย์รวมในนั้นด้วยความคืบหน้าล่าสุดชาวบ้านหนีตายวุ่นกะเหรี่ยง KNU เปิดฉากโจมตีฐานทหารพม่าตรงข้ามกับบ้านแม่สามแลบกะเหรี่ยง KNU เปิดฉากโจมตีทหารพม่าตรงข้ามบ้านแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนช่วงเช้ามืดชาวบ้านพากันหนีตายไปหลบภัยสนามฟุตบอลหัวบ้าน กองกำลังกะเหรี่ยง KNU บุกเข้าโจมตีที่มั่นทหารพม่ากองทัพเคลื่อนที่เร็วที่341วงเล็บพันคร.341ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับบ้านแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนช่วงเช้ามืดมีการปะทะอย่างหนักส่วนราษฎรในหมู่บ้านพากันหนีตายไปหลบภัยบริเวณสนามฟุตบอลหัวบ้านยังไม่ทราบผลการปะทะ เมื่อเวลา 4:45 น.ของวันที่ 27 เมษายน 2564 ทหารกะเหรี่ยงสังกัดกองพลน้อยที่ 5 เขตมือตรอรัฐกะเหรี่ยงบุกเข้าโจมตีทหารพม่าพันคร341ฐานซอแลท่าที่ตั้งตรงข้ามหมู่บ้านแม่สามแลบหมู่ 1 ตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยทั้งสองฝ่ายยิงปะทะด้วยอาวุธหนักนานาชนิด และอาวุธประจำกายส่งผลให้ราษฎรในหมู่บ้านแม่สามแลบจำนวน100กว่าคนที่เปิดร้านขายสินค้าตรงข้ามฐานทหารพม่าได้พากันตื่นตระหนกและพากันหลบหนีไปหลบภัยการสู้รบบริเวณสนามฟุตบอลทางเข้าหมู่บ้านซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 1.5 กิโลเมตร สำหรับฐานซอแลท่าของทหารพม่าสังกัดพันคร341มีพันโทเอมินเซ็งเป็นผบ.พัน มีกำลังประจำฐานประมาณ60นายซึ่งฐานที่มั่นดังกล่าวเป็นที่รู้จักกันดีของชาวไทยกรณีเหตุข้าวสาร700กระสอบที่พยายามจะส่งให้ทหารพม่าแต่พบว่าละเมิดกฎหมายเนื่องจากช่องทางชายแดนดังกล่าวยังไม่ได้รับอนุมัติ ให้เปิดการค้าขาย ปิดห้วงโรคโควิด ระบาดจนนำไปสู่การยิงเรือราษฎรไทย เรือของเจ้าหน้าที่ตชด.ทำให้ฝ่ายความมั่นคงไทยต้องรีบ ไปเจรจากับฝ่ายพม่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา บทวิเคราะห์พม่าปัญหาที่ใหญ่เกิน บทบรรณาธิการพม่าปัญหาที่ใหญ่เกินทำเนียบรัฐบาลแจ้งว่านายกรัฐมนตรีจะไม่ไปร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย 24 เมษายนที่ผ่านมานี้ ครั้งนี้คาดว่าตัดสินใจถูกต้องหลังจากพลาดมาหลายครั้ง เพราะเวทีดังกล่าวมีรายงานเบื้องต้นว่าพลเอกอาวุโสมีนองลายผู้นำกองทัพและผู้นำคณะรัฐประหารจะเดินทางไปร่วมโดยเป็นทริปเยือนต่างประเทศครั้งแรกนับจากวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ใช้กำลังยึดอำนาจรัฐบาลพลเรือน ล้มผลการเลือกตั้งและสั่งการปราบปรามผู้ชุมนุมประท้วงอย่างรุนแรงมีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า 700 ราย หากผู้นำไทยเดินทางไปด้วยไม่เพียงสุ่มเสี่ยงไปรับรองความไม่ชอบธรรมยังอาจถูกเปรียบเทียบ เส้นทางจากทหารเข้าสู่การเมืองที่ทำลายประชาธิปไตยด้วย สถานการณ์เมียนมาขณะนี้นับว่าบานปลายและเข้าสู่วิกฤตที่แก้ไขได้ยากยิ่งขึ้น แม้ว่ากลุ่มประเทศอาเซียนเริ่มขยับให้มีการประชุมแต่ไม่มีอำนาจเสนอแนะทางออกใดๆได้ด้วยหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในซึ่งกันและกัน อีกทั้งกองทัพใช้อาวุธและกำลังปราบปรามพลเรือนแล้ว ความชอบธรรมที่จะอยู่ต่อให้เป็นที่ยอมรับหรือยอมประนีประนอมจึงไม่เหลือ ความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้นอีกคือการจัดตั้งรัฐบาลเอกภาพโดยกลุ่มการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยเมียนมาซึ่งเรียกร้องให้อาเซียนเชิญตัวแทนเข้าประชุมด้วยส่วนชายแดนเกิดการสู้รบระหว่างกองทัพกับกองกำลังชาติพันธุ์ที่มีผู้อพยพหนีตายมาฝั่งไทยเป็นระยะระยะปัญหาของเมียนมาขณะนี้ยกระดับเป็นปัญหาระดับประเทศมีตัวแทนจากสหประชาชาติที่เดินทางมาไทยแต่ยังเข้าเมียนมาไม่ได้ขณะที่ชาติมหาอำนาจตะวันตกทั้งสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปใช้มาตรการลงโทษเศรษฐกิจต่อคณะรัฐประหารเมียนมาแล้ว ส่วนญี่ปุ่นต้องออกโรงด้วยหลังจากนักข่าวญี่ปุ่นถูกเจ้าหน้าที่เมียนมาจับกุมขณะปฏิบัติหน้าที่รายงานข่าวเช่นเดียวกันกับออสเตรเลียที่มีพลเมืองถูกจับกุมด้วยข้อหาทางการเมืองแนวปะทะครั้งนี้ใหญ่เกินกว่าอาเซียนหรือชาติเพื่อนบ้านจะรับมือได้